สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเรียนรู้การทำสเปรย์ ไล่ยุงกลิ่นตะไคร้หอมนะคะ ซึ่งการทำสเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงกลิ่นตะไคร้หอมนี่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันสกัดจากตะไคร้หอมนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็หาซื้อได้จากร้านยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็การบูรนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ โดยส่วนผสมนะคะ เราอันนี้คิดจากสูตรนะคะ จากแอลกอฮอล์ประมาณ 350 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะเอาแอลกอฮอล์ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ การบูรอีกประมาณ1ขีดนะคะ อันนี้เราจะตวงไว้แล้วเนาะ ก็จะเทใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ก็จะสำคัญตรงที่ว่าเราต้องกวนการบูร ให้ละลายเกาะด้วยก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเอาของคน ทำละลาย ก็คนให้การบูรละลาย จากนั้นเราก็จะเติม นะคะ น้ำมัน ตะไคร้หอมลงไปนะคะ อันนี้ก็คือขนาด 30 ml นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้กลิ่น ถ้ากลิ่นมันหอมมากก็ จะมีประสิทธิภาพในการ ไล่ยุงนะคะ อันนี้เป็นสูตรกลิ่นตะไคร้หอม เท่านี้เองนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาบรรจุ การบูรละลายแล้ว จากนั้นเราก็จะนำมาใส่ขวดสเปรย์หรือว่าเป็นขวดอย่างอื่นก็ได้ที่เรามีนะคะ เอามากรอกใส่ อันนี้กินไป อยู่ไม่หมด นี่ก็จะใช้สลิงในการช่วยกรอกขวดนะคะ ก็จะปิดฝา ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำได้แล้ว